ซองอั่งเปาอยู่ที่ไหน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาตามหากันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกท่านเนี่ยตามหาซองอั่งเปาเนาะบางคนเข้าไปที่ True Money แล้วหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซองอั่งเปาของเราเนี่ยไปซ่อนอยู่ที่ไหน อันดับแรกเข้า True Money เดี๋ยวใส่รหัสสักครู่ค่ะ โอเค พอเราใส่รหัสเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมเราก็จะเข้ามาในหน้าตาแบบนี้เนาะ อันนี้ถ้าเราเลื่อนขึ้นเนี่ยหาไม่เจอนะคะทุกคนมันไม่มีเลยเนี่ยแถวนี้มันไม่มีแล้ว แล้วมันไปอยู่ที่ไหน ให้ทุกคนไปที่คำว่าดูทั้งหมดค่ะ ไปที่คำว่าดูทั้งหมดกดแตะเข้าไป พอเรากดแตะเข้ามาที่คำว่าดูทั้งหมดนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยเลื่อนค่อยๆเลื่อนนะ ค่อยๆเลื่อน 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 นี่ไง เราก็จะเห็นแล้วนะคะ เนี่ยตัวนี้เลย ส่งซองของขวัญ นี่ไงคะทุกคนเราก็กดแตะเข้าไป นี่ไงซองอั่งเปาของเราเราก็กรอกอะไรก็ตามแต่เราเลยนะคะท่านผู้ชม และนี่เนาะก็เป็นวิธีการค้นหาซองอั่งเปานะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ True Money แล้วไม่เจอ